อ่าสวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ yak เกมเมอร์นะฮะ ตอนนี้คุณกำลังอยู่ในเกม Left four Dead สอง นะฮะ กับ Champenge นะฮะ แล้วก็ทีมงานอีกหนึ่งท่านนะครับ
ครับ ExeCuTioNeR ครับ
อ่า แล้วก็แขกรับเชิญแอบแบบช่วยแขกรับเชิญอีกสองครับ
PoysianTH ครับ
ผมเติ้ลครับ
ครับ
ครับ
กดเลยครับ กดเลยครับได้ครับครับ
เริ่มเริ่มเลยครับเริ่มครับเริ่มครับ
อย่าได้รีรอครับ เริ่มเลยฮะ
ไม่งั้นมันอยู่ไม่ได้ครับ แล้ว แอลหมุน
แล้วแล้วเราจะถ่ายกันยังไงครับคุณแชมป์
ก็ใช่ในคอมนี่แหละครับ
อ้าวเหรอครับ
ครับ
บอกเลยว่าแพลงหมูเนี่ย
ครับ ใช่ใช่พะแนงหมู ไม่เกี่ยว
อ้าวทำไมไม่ไปวะ
ไปแล้ว
เคเค
เออแล้วนะฮะ อันนี้เราจะเล่นกันเป็น เราจะเล่นกันเป็น series เลยนะฮะ ตั้งแต่ด่านแรกยันด่านสุดท้ายเลย series เราชื่ออะไรนะฮะ คุณอาม
ชื่อจับฉ่าย series ครับ
อ๋อ ครับ Left four Dead สอง จับฉ่าย series นะฮะ
แน่นอนแน่นอน
<laughs> ชื่อ series น่าเผาทิ้งมาก นะ อันนี้เราก็อยู่ในด่านแรกนะ ด่าน Dead Center นะฮะรู้สึกจะเป็นฉากในโรงพยาบาลนะ chapter แรก ไอ้ไอ้ฉากแรกอะใช่ไหม เมื่อกี้
โรงแรมหรือโรงพยาบาล
hotel อะ
โรงแรมนี่
เอ้ยโรงแรมดิวะ hotel ไปโรงพยาบาลได้ไงวะ เอ้าเฟล <laughs> เอ้าอะไรนะเนี่ย Message of the day โอ้โห
โอ้ฮอดังมาก
อย่างดังอ่ะ เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยช่วยด้วยโอเชียน
Get back
That chopper looks like it's heading to the evac center at the mall.
โด เฮ้ย ใครฟันวะ
Weapons up. Let's go.
เทสอาวุธเขาเขาเทสอาวุธเปล่า
เฮ้ยมาฮิวให้เลยเมื่อกี้ใครอะไรเนี่ย
<laughs>
โอ้โหอืมอืมพุ่งเลยอย่างเงี้ยอืมอืมตบหน้าเฮ้ยหลบกันรีโหลด
Hey, some guns here. I'm a reload.
เอ้าอะไรวะ ใครได้คาตานะไปเนี่ย
Out all them exes.
อุ้ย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 ตบหน้า
ผมครับผมผม
ตบหน้า
Last city standing.
ไปครับไป
Reloading
ไปไป
ใครนำมาครับใครนำ
มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วเว้ยหมูหมู
โอ้ยอย่ายิงผมเลยครับอย่ายิงผม
เฮ้ยโดน โดนไอ้นี่
เรียบร้อยครับเรียบร้อยอุ้ยชาร์จชาร์จ
เออโบนัสจริงๆครับโอ้โหสุดยอดเลย
เอ้ยเอ้ยโอ้โห
มาถึงก็เจอเลย
คุณไม่คิดจะทำอะไรกันหน่อยเหรอวะ
เออจะล้มแล้ว
อุ้ยอุ้ยช่วยด้วย
ไอ้โดนสโมกอีกคนน้ำนี่โดนเยอะว่ะ
โอ้โหมันโบนัสจริงๆครับ <laughs> ผมขออยู่ตัวเองก่อนแล้วกัน
ไม่ถงไม่ถามเลยอย่างนี้ไม่ถงไม่ถามเลย
ไม่ถมไม่ถมไม่ถามเรื่องสุขภาพสักคำนะฮะ แล้วไอ้อือหือโทษทียิงหัว
โอ้ย
อ้าวประตูเปิดไม่ได้เอาไปไหนกันหมดอะ
ไปกันเป็นวัณโรคเลยทีเดียว
อืมครับผม ไปครับ
ไปไหนกันนะครับ
เอ้าเฮ้ยเรียบร้อยอะดรีนาลีนเยี่ยม เอาเก็บได้เชียร์อย่างนี่ว่ะ ดูไป
เฮ้ยคาตานะ
มาดิคุณรออะไรกันนะ เอาทางนี้
มาเลยมาเลยมาเบย
เปิดประตูเข้าไป เอาไงอือหือ โหดปะล่ะ ตบหน้ายิงยิงยิงเยี่ยม เอ้า โอ้ยโดนกดครับ โคเชนระวัง
เฮ้ยตกใจโผล่อะไรหน้ากูวะ
เอ้า
เอ้ายิงผมทำไมเนี่ย
กำกำ
เลี้ยงหัวครับเลี้ยงหัว เป็นสิ่งที่ดีครับเป็นกำลังใจให้
อุ้ย
โอ้ยโดนกดถอยถอย เฮ้ยคุณรอสิดิ ไปแล้ว
ช้าไปแล้วต่อยช้าไปแล้วต่อยเร็ว
ว้าวตก
โอ้ย
เฮ้ยช่วยช่วยด้วย
ๆเฮ้ยอยู่ไหน โอ้
ช่วยช่วยครับ แทบตาย โอ
รอผมด้ว้ยผม
โทษ
อ่าดาว
ติดไฟ
ผมผมไม่น่าเปิด
ไปครับ Help me please อ้าว
ประตูเลย
รอผมก่อนรอ
ไม่ help ผม
โอ้โหโอ้
ผมก่อน
เลยอะ
โหโอ้โหคุณคุณ
เออคุณ ExeCuTioNeR ครับ
ครับ
มาฮิวผมหน่อยครับผมดาวอยู่ครับ
โอ้
โอ้โหเป็นผู้ที่ถูกลืมจริง
คนไทยบินดีกว่า เอ้า
เอ้าโดนไฟไม่ไม่ฉุดฉุดจากข้างนอกไฟวะ
โอ้โหเป็นอะไรที่สุดยอดอะ กิฟเกยูเลกาเย่
นะครับตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะครับ
แต่โดนไฟนิดนึงก็คือเผาอ่ะโดนเผาอ่ะ
รู้สึกเหมือนมีสโมกว่ะ ผมขอ heal yourself ก่อนนะครับ
เยอะแต่สโมกอะควันเต็มเลย
ขอ heal heal myself ก่อน ไปครับ อุ้ย
ช่วยตัวเองอะครับช่วยตัวเอง
ใช่ครับ
เฮ้ย
อุ้ยหืมตกใจ อุ้ยแทงแทง อ้าเออเออถอยแล้วโดนกระลุมกระทืบจูโอ้โหโดนลุม
ถอยมา เอ้ยเรียบร้อย
อะไรอะไรเราเฮ้ยล้ม ช่วยก่อนช่วยก่อน หลังมา
ไม่ตายวะ
ช่วยครับเออเออเยี่ยม
อ๋อเยี่ยม
เอ้ยเอ้ยกองพยาบาลใช้เลย
ขอขอหือ
โอ้โหจะตายแต่ด่านแรกเลย
รีบรีบรีบ
มาครับเดี๋ยวผมฮิวให้ครับโอ้โหต้องหุยตะกล้องหุยฮิวตะกล้องไม่ใช่
เด็กต้องเด็กกัน
ขึ้นลิฟต์ดิไปไหนแล้ว
ฮิวเอ้ยไม่ใช่หุย
กดลิฟต์ด้วยกดลิฟต์กดลิฟต์กดลิฟต์
อ๋อต้องฮิวตะกล้องนะครับ
ไปกดลิฟต์ เออ
เยี่ยม
ร้อยครับ
เดี๋ยวก็ปาไปบอมอยู่ในลิฟต์นี่เลย เห็นในมือไหมเห็นในมือไหมเห็นในมือไหม บ่นอะไรเนี่ยไอไอ
กำกำโอ้โหเป็นผู้ที่ถูกลืม <laughs> ไม่ครับผมกินผิวประทังชีวิต
อุ้ย
เยี่ยม
เออ
อ้าวโปรเซียนทำไม เปิดประตูลิฟต์เลยเปล่าเดี๋ยวเปิดเองเดี๋ยวเปิดเองเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเปิดเอง
เลย
เอาแล้วเอาแล้ว
ทางนี้จะเป็นทางที่มองยากหน่อยนะครับ
ชัดดาวน์
เปิดไปเอายูซี่ยูซี่ เยี่ยม
ผมยิงใครไปบ้างวะผมไม่รู้อ่ะ มันต้องทินเนอร์ใส่น้ำแข็งครับอย่างนี้
อุ้ย
อุ้ยโดนไปบอมใครวะเนี่ย
เออเออตัวเอง
หลบครับหลบหลบ หลบหลบหลบรอมาระเบิด
อ๋อผมจะตายแล้วเออ
ดู
นั่งก่อนนั่งนั่งสำนึก
ผมไปแล้ว
ทำ
เฮ้ย first aid
เฮ้ย
โด
เฮ้ยไอ้นี่ไอ้นี่แดด หิวให้ผมหน่อย
เฮ้ยมี shotgun มี shotgun
ไหน
การ
เอา
ไหนไหน
ผมเอาเย่
ไปเอาไปในตู้ในกล่องในกล่อง
เรียบร้อย
เห็นยังได้ยังได้ยัง
ได้แล้วได้แล้วไป
ได้แล้วครับ
ไป
เลยต่อเลย
ไปไป
ตามผมมาเลยครับ ผมรู้ทางอยู่
ครับผม
นะ
เฮ้ยโปรเซนจะล้มแล้วเฮ้ย
เยสโอ้โหใจดีมาก
มาแล้วผมดำมาแล้ว
เราจัดกันสดๆเลยครับ
เฮ้ยอย่าโอ้โห ตบหน้าตบหน้า อย่าลุกขึ้นมาอย่าลุกขึ้นมา เปิดประตูเลยเปิดประตูเลย เฮ้ยโอ้โห
อือหือ
เออเออ
โดนแทงเร็ว
เออเยี่ยม อ้ออ้อร้อนแรง ร้อนแรง
ร้อนแรงอะไรเราวิ่งกันดิ
ร้อนแรง ร้อนแรง
ไปแล้วไปแล้วตบหน้ายิง
ร้อนแรงกันทีเดียว อ้าวเฮ้ยทางไหนทางไหน
โหยังยังหลอนอ่ะ
เออทางไหน
กำหลง
ตามผมมาเบย
อุ้ยมาแล้ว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 
เออ เอ้ยพิว
เฮ้ยมันมาแล้วมา
พิว
อืม
แล้ว
พิวเอ้ยเออโอ้ยอะไร
อุ้ย
ควันกูทำไม ผมเฮลอยู่ครับเออ คุมกันด้วย
อืมไปครับไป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 
เรียบร้อยมาแล้วมาแล้ว
นี่พิวครับพิวเอาพิวไป
โหยังโหดโอ้ยอะไรเนี่ย
โอ้ยแตง
คิวบอมปะเนี่ย
ล็อก
เอ้าโทษผมยิงไอเติ้ลวะ กำโทษครับ เฮ้ยอย่าเพิ่งปิดประตู
มาเข้ามาเข้ามาเข้ามา
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งปิดประตูอย่า
มาเลยครับโอ้โห
ฮิวกันก่อนฮิวกันก่อน
เพิ่งปิดประตู ฮิวไว้ฮิวไว้พร้อมก่อนเดี๋ยวค่อยปิดประตูอย่าเพิ่งปิดนะประตูอ่ะอย่าเพิ่งปิดนะ
ครับครับ
Oh, now, Coach, you look like you done this before.
มา
ไหนไหนอยู่นี่
เฮ้ยโอ้โห ไม่ไม่เหลือให้ผมเลยอะเยี่ยม ขอบคุณครับ
เยี่ยม
อ้าว
เฮลเย่
ผ่านด่านแรกกันไปนะฮะ
โอ้ย โอ้โห
เอาสัก
แกเน็ต
จบด่าน
สอง
difference
แรกไปเรียบร้อยฮะ
ครับสอง
โอ้ทำไมผมต้องอันดับสุดท้ายด้วย no.